สวัสดีจ้า สวัสดีสวัสดีอีกรอบค่ะ อันเลขใกล้สิออยวันอ่า วันนำโชควันอ่าความหวังแห่งชาติใกล้สิมาฮอดแล้วอาทิตย์หน้าคอย สิเว้าเรื่องต้นกล้วย ต้นกล้วย แต่กี้มันบ่ได้เป็นต้นแบบนี้เด้มันสิตายแล้วบ่ตายแล้วต้นน้อยๆหั่นนะ เออใกล้สิฮอดมื้อแล้วต้องเอาต้นกล้วยออกมาเปลี่ยน กระถางใส่ปงใส่ปุ๋ยอืม ตีต้นบ่ ปลูกไว้ยวนใส่กระถางไว้ใส่หน้าขอบหน้าต่างไว้ให้มันแสงแสงก็บ่ได้มีความอุ่นอิหยังดอกปลูกยากบ่คือบ้านเฮาดอกจ้าบ้านเฮาน่ะปลูกถิ่มไว้ไสก็ได้เนาะอยู่นี่ก็เห็นต้นกล้วยน้อยๆเขาก็ดีใจเด้ เบิ่งเด้อ อัน เปลี่ยนกระถางให้เขาต้นกล้วย ต้นกล้วยต้นกล้วยน้อยๆเห็นไหม เออเพื่อเพื่อนไฮโซไฮล่าอืม ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ อันกระถางนี่มันแบบว่าข่อยปลูกวางไปซื้อแต่ว่าที่จริงมันมีสองต้นเนี่ยต้นหนึงไปแล้วเหลือต้นนี่ เหลือต้นเดียวแต่ว่าข่อยก็สิเอาออกจังสี่เด้อ เจ้าออกงี้นะจ๊ะ เออเห็นบ่นี่มีหากอันนี้นี่ยัง รอดอยู่นี่รอดอยู่ในเหลือหน่อยนึงนี่ ปลูกไว้ ซื้อต้นน้อยๆมากก็ก็บ่ได้ใหญ่หลายกว่านี้ดอกต้นมันนั่นจริงๆอ่ะ แต่ว่า อัน เปลี่ยนกระถางให้เขาแน่ เนาะ ใกล้ฮอดมือแล้ว จุดธูปจุดเทียนขอเลขเอา ขอเอ่อขอโชคขอลาภเพิ่นเอา ขอแหลจังไดเนาะ คือว่าล่ะอยู่ประเทศนี่มันประเทศเมืองหนาวเห็นต้นกล้วยน้อยๆก็ดีใจแต่ว่าอยู่ในเฮือนเหลียวไปเออเห็นต้นกล้วย นี่แบบนี้เลย แล้วก็นี่ของข่อย อันนี้เนาะต้นกล้วยน้อยๆได้นี่บ่แม่นว่าปลูกแล้วสิใหญ่หยังเด้ พอว่ารู้ว่าเป็นต้นกล้วยเขาก็ดีใจ ได้อันมันลดราคา หน่อหน่อยอันนี้หน่อใหญ่นี่ หน่อใหญ่ สิรอดปะบุ ขอให้รอดนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้เขาตัว ใกล้ฮอดมือเด้ใกล้ฮอดวันที่สิบหกแล้วเด้นำโชคเด้ แต่บ่ฮู้ว่าสงกรานต์ ออกบ่ปีนี้ก็บ่ฮู้เนาะถ้าเบิ่งก่อนเบิ่ง ติดตามตามติดตามตามข่าวตามสาร ข่าวสาร เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้เพิ่น ให้ต้นไม้เห็นต้นไม้ก็ดีใจแล้วสีเขียว มีชีวิตชีวา มันถ้าปลูกอยู่ข้างนอกบ้านนะคืนอันนี้โอ้ยหน้าร้อนนี่ยามใดสินั่นคันปลูกหน้าร้อนแม่นบ่ ไปข้างนอกเดี๋ยวขนเขาออกก็ปลูกแต่ข้างในตลอดก็บ่ใหญ่ไปหลายกว่านี้ดอกอันนี้พันธุ์มันน้อยพันธุ์ซ้ำนี่ล่ะ พันธุ์มันใหญ่ไปหลายกว่านี้ดอก อืม แล้ว ดินเขาก็ใส่ดินอันเก่าเด้ โอ้ยสิรอดบ่เนาะ รอดไหมคะต้องรอดสิคะไม่รอดก็ซื้อมาปลูกใหม่ ดินก็ได้ซื้ออยู่เนี่ย เห็นไหม ปลูกเห็นแต่ต้นมันใบกล้วยน้อยๆข้อยก็ดีใจ เขารักต้นไม้เนาะรักต้นไม้ อืม มันนี่กัน ข้อยก็สิเอา เดี๋ยวได้ไปเอา ปุ๋ยอยู่ไหนนะ อืม ปุ๋ย ปุ๋ยของบ้านเขาด้วยนี่ ถอดถุงมือก่อน ปุ๋ยของบ้านเขานะจ๊ะ มันจะเป็นแบบนี้ แค่ว่าอาหารนั่นแหละอาหารบำรุงผสมใส่น้ำ ใส่หน่อยนึงจะเป็นแบบนี้นะมีหลากหลายยี่ห้อ จะเป็นแบบนี้นี่ ใครก็สิเอาอัน มันแข็ง ใครก็สิผสมกับน้ำ นี่ผสมกับน้ำนี่ อาหารอาหารต้นไม้ ใครก็สิคน คน เพราะว่าใส่หลายเพราะหยังสิหดต้นอื่นนำ นั่นแหละ ต้นกล้วยต้นน้ำโชคโอ้ยเป็นตะได้กินลูกเนี่ยง่ายแท้ ไม่ใหญ่ไปหนามาหลัง ซ้ำนี่ล่ะก็ดีใจแล้ว ปลูกไว้ได้หลายให้ใหญ่ไปไทยจังใดข้อยก็ให้คนมาขนเอาโลดไปจังใดหยังก็ได้ เงินทองทั้งหมดได้นี่บ่ได้มาฟรีเด้ เป็นเงินเป็นคำหมดเด้ พุ่นแล้ว สิเซ็ตเอาผ้ามาเซ็ตนี่ก็ไปตั้ง อืม นี่จ้ะ ดูสิคะ ก็จะเป็นจังซี่ ต้นกล้วยของค่อยเดี๋ยวสิเสร็จ นี่แหละต้นกล้วยเอ่อวันที่ วันที่อ่า บ่ฮู้ว่าสงกรานต์ปีนี้เขาออกสิบห้า สิบหกเนาะ เบิ่งดู เบิ่งเด้อ โอ้ยทางยางสิบ่มี หิมะ หิมะตกวันนี้แม่ เบิ่งเอ้าคือข่อยอยากหัวแท้เบิ่งดูหิมะตก ข่อยว่าแม่นสิละลายแล้ว นี่เลยหิมะตก ตกลงมาอีกแล้ว เห็นบ่มูเจ้า เอ้า หิมะตกบ่ เบิ่งดู เห็นบ่นี่หิมะตก หิมะตกอีกแล้วนึกว่าจะละลายแล้วดีใจนึกว่าหมดแล้ว ดูหิมะนะคะ อ้ามาตกอีหยังยามนี่ มาตกอะไรยามนี้ หิมะนะคะ เขาจากภาคแล้ว นึกว่าจะหมดแล้วมาอีกแล้วหิมะน่ะ โอ้ยก็เงือดหลาย นึกว่าหิมะจะหมด มันบ่แม่นตัวนี่ ขาวจากภาคเลยหัวข่อยเห็นบ่นี่ ขาวจากภาคเลยนี่ หิมะได้นี่ ดูเลยจ้าเอาความสวยงามของหิมะมาฝาก บ่แม่นเบิดอันนี้แล้ว อันนี้ก็กล้วยสิรอดบ่มุเจ้าว่า ต้นกล้วย จะรอดไหมจ๊ะ รอดบ่น้อ รอดไหม ต้นกล้วย เดี๋ยวเสียนไก่ฮอนมือมืออัน มืออันมือตัวดีออกก่อน รอดไม่รอดต้นกล้วย รอดแหละเพราะเขาเห็นนอเขาขึ้นอยู่เต็มอยู่นี่ มันเต็มอยู่ ต้องรอดสิจ๊ะ แม่นบ่มุเจ้าว่าบ่รอดที่สิไปไสเนาะ อันนี้ผู้ด่าง ผู้ด่างเขาเอิ้นแต่ต้นทองคำ อันนี้ก็แยก ผู้ด่างปลูกง่ายอยู่แช่น้ำมันสึกก็ขึ้น อันผู้ด่างน่ะ อันนี้ นิ้วพญานาค อันนี้ต้นนิ้วพญานาค โอ้ยก็สร้างขี้มูกแห้งแท้มิตาโก้ว่าแอนี่ สร้างอีหยังสร้างได้ยินฮอดอันข้ามจังหวัดอโลดพ่อใหญ่หัวล้านสร้างขี้มูกแม่นไหม อันนี้ต้นนิ้วพญานาค อันคอยแปลตามอันนี้ต้นคอยซื้อมาเนาะเขาสิเขียนว่าอัน ภาษาอันอังกฤษอะนะ บ่ผิดบ่แม่นนิ้วพญานาคอ่า นิ้วมังกร บ่ผิดนี่ ผู้ใดอยากได้มาแบ่งเอาเด้อ นิ้วมังกรเนี่ยฟินแลนด์ผู้ใดอยากได้บอกข้อยเด้อข้อยสิแบ่งไว้ให้ แต่ข้อยได้ย้ายไปไทยข้อยก็ยกให้หมดล่ะไผอยากได้หยังมาเอาโลด พุ่นเด้ข้อย เว้าไป อันนี้นิ้วมังกร อันนี้ ต้นกล้วยนำโชค อันนี้ ผู้ด่าง หรือข่อยเอิ้นเติ้น ผู้ทองคำ อืม เอิ้นไป จ้า เดี๋ยววันสิบสี่สิบห้าเดี๋ยวก็ รูปแป้งรูปยังไปแล้วเนาะ นำโชคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย